บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นค่ะคุณผู้ชมในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้สำหรับพี่น้องประชาชนใน สาม กลุ่มเปราะบางเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและก็ผู้พิการค่ะรวมไปถึงความคืบหน้าในการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะที่มีการปรับในส่วนของเงื่อนไขใหม่และในส่วนของผู้พิการปรับแบบถ้วนหน้าเป็น หนึ่งพัน บาทโดยไม่ต้องพิสูจน์ความจนล่าสุดค่ะในส่วนของนายวราวุฒิศิลปะอาชายืนยันว่าในส่วนของการปรับเพิ่มเงินตรงนี้จะได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรได้วันไหนเดี๋ยววันนี้สองเรื่องเด่นที่นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านเอาละค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในสามกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นนะคะเนื่องจากว่าในส่วนของวันที่สิบธันวาคมนี้ตรงกับวันรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นวันหยุดราชการจึงต้องเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นมาเป็นวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับการรับเงินอุดหนุนเยียวยาสามกลุ่มเปราะบางค่ะผู้สูงอายุนะคะยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเยียวยาแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกติตามช่วงอายุเลย หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทโอนตรงในวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะแล้วก็ผู้พิการนะคะคุณผู้ชมแบ่งออกเป็นสองกลุ่มอายุต่ำกว่าสิบแปดปีรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทอายุสิบแปดปีขึ้นไปรับอยู่ที่แปดร้อยบาทแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหกร้อยบาทโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองทุกวงเงินทั้งสามรายการนี้แล้วก็สามกลุ่มนี้จะโอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะส่วนความคืบหน้าล่าสุดในการปรับเพิ่มตามข้อเสนอของคณะรัฐมนตรีที่มีการเห็นชอบในหลักการนะคะมีการเพิ่มเงินอุดหนุนเด็กคนพิการแล้วก็เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยให้ปรับค่าครองชีพให้เป็นปัจจุบันล่าสุดนะคะนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้านะคะในการปรับเพิ่มเงินอุดหนุนให้กับสามกลุ่มเป้าหมายโดยจะมีการคัดกรองและก็ในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้และมีการปรับเพิ่มในส่วนของผู้สูงอายุค่ะในช่วงอายุแบบขั้นบันไดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทผู้พิการนะคะปรับเพิ่มเลยเป็นสิทธิสวัสดิการทั่วหน้าอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทวันนี้มีคลิปเสียงจากท่านวราวุฒิศิลปอาชามาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับการเร่งดำเนินการในการขับเคลื่อนตามข้อเสนอปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพเงินอุดหนุนเด็กคนพิการและก็ผู้สูงอายุให้ปรับเข้ากับค่าครองชีพให้เป็นปัจจุบันคาดว่าจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมแจ้งชัดเรื่องนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ในส่วนของกลุ่มเด็กเล็กและเยาวชนนั้นนะครับจะมีการพิจารณาปรับฐานกลุ่มเป้าหมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับให้เป็นเงินอุดหนุนแบบถ้วนหน้าตั้งแต่ศูนย์ถึงหกปีนะครับแล้วก็ เริ่มนะครับไม่ได้เริ่มที่ตอนคลอดแต่จะเริ่มตั้งแต่ครรภ์อายุสี่เดือนนะครับตั้งแต่อยู่ในท้องนะครับสี่เดือนไปจนถึงหกปีในอัตราหกร้อยบาทต่อคนต่อเดือน ในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับการให้เบี้ยผู้สูงผู้สูงอายุนะครับยังพิจารณาการเพิ่มเป็นแบบขั้นบันไดอยู่นะครับแต่ว่าจาก หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเมื่อก่อนนะครับจะได้หกร้อยก็จะเพิ่มเป็นเจ็ดร้อยบาท จาก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เมื่อก่อนได้เจ็ดร้อยก็จะเป็นเพิ่มเป็นแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า เมื่อก่อนได้แปดร้อยจะเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาท และ เก้าสิบ ขึ้นไปเมื่อก่อนได้ หนึ่งพัน บาทจะเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท และในส่วนของพี่น้องคนพิการนะครับจะมีการพิจารณาปรับเบี้ยความพิการให้สอดคล้องนะครับขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้านี่คือสามแนวทางที่ทางคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในหลักการ ถ้าหากว่าการดำเนินการตามนี้นะครับทุกหน่วยงานไม่ได้ติดข้องอะไรนะครับประมาณต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับพี่น้องกลุ่มเป้าหมายก็จะได้รับเงินตามที่ได้ แจ้งไปเมื่อสักครู่
ก็ขอบคุณท่านวราวุฒิศิลปอาชามากๆนะคะ ในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ในการช่วยเหลือ สาม กลุ่มเปราะบาง ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีการปรับเพิ่มแล้วก็เริ่มใช้ได้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีงบประมาณใหม่เลยนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นันนำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ